ปัญหาเรื่องข้อพิพาทเรื่องสิทธิทำกินในที่ดินป่าไม้ เป็นปัญหาคาราคาซังครับที่มีมาอย่างยาวนาน ระหว่างประชาชนกับหน่วยงานของรัฐไทย จุดเริ่มต้นของปัญหาก็มาจากความบกพร่อง ความไม่ชัดเจนทางกฎหมายของไทยในอดีต ที่มีการประกาศเขตที่ดินของรัฐที่ไม่สอดคล้องกับบริบทในแต่ละพื้นที่ของพี่น้องประชาชน โดยเฉพาะการประกาศเขตพื้นที่ของรัฐที่ทับซ้อนกับที่ทำกินของพี่น้องประชาชนครับ โดยเฉพาะพี่น้องประชาชนที่อยู่อาศัยมาก่อน แต่กลับต้องกลายเป็นผู้ที่กระทำผิดทางกฎหมายแทน เพราะนอกจากพี่น้องประชาชนจะต้องสูญเสียสิทธิในที่ดินทำกินของตัวเองแล้ว พวกเขายังกลายเป็นผู้กระทำผิดและเสี่ยงที่จะต้องได้รับโทษทางกฎหมายโดยไม่รู้ตัว จากการประกาศเขตพื้นที่ทับซ้อนอย่างไม่เป็นธรรมในครั้งที่ผ่านมา สิ่งเหล่านี้ครับเป็นความอยุติธรรมที่เกิดขึ้นกับพี่น้องประชาชนที่เพียงต้องการมีบ้าน มีที่ทำกินเลี้ยงชีพของตนและครอบครัวโดยสุจริต แต่กลับต้องเผชิญกับปัญหาอุปสรรคและความยากลำบากต่างๆ มากมายตามมา ยกตัวอย่างเช่นในจังหวัดอุตรดิตถ์ของผม พี่น้องประชาชนในอำเภอลับแล ตรอนและพิชัยต่างต่อสู้เพื่อเรียกร้องสิทธิบนผืนดินของตนเอง ที่ถูกริบไปตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายาย รวมถึงพี่น้องประชาชนในอำเภอท่าปลา ซึ่งเป็นผู้เสียสละอย่างมากในการยอมยกพื้นที่ของตนเองให้แก่รัฐเพื่อก่อสร้างเขื่อน แต่จนถึงปัจจุบันนี้ครับพวกเขาเหล่านั้นก็ยังไม่ได้รับเอกสารสิทธิ์ในที่ดินของตนเองแต่อย่างใดเลย ผมจึงเห็นด้วยกับพระราชบัญญัติฉบับนี้ที่มีความตั้งใจในการช่วยเหลือแก้ไขปัญหา และคืนความเป็นธรรมให้แก่พี่น้องประชาชนผู้สุจริต โดยเฉพาะพี่น้องประชาชนที่เข้าไปอาศัยอยู่ในพื้นที่ป่า ก่อนที่จะมีการประกาศเป็นเขตพื้นที่ป่าของภาครัฐ ไม่ว่าจะเป็นทั้งการตั้งคณะกรรมการจังหวัดในการพิจารณาคุณสมบัติผู้สมควรได้รับการละเว้นโทษ และคณะกรรมการกลางในการพิจารณาวินิจฉัยชี้ขาดในกรณีที่มีปัญหาเกี่ยวกับการดำเนินการตามพรบนี้ และหวังไปอย่างยิ่งครับว่าจะเห็นกฎหมายที่คืนความเป็นธรรมและคืนโอกาสให้แก่พี่น้องประชาชนผู้สุจริตในอนาคตต่อไปครับ